สวัสดีแฟนเพจบ้าน SketchUp ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับพบใจเคยตอนเช้านะครับวันนี้นะจะมารีวิวนะครับนะการสร้างโมเดล3มิตินะของนะครับคนคนหนึ่งนะผมไปดูมานะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับชื่อว่าคุณ พีซิ นากานะครับชื่อแปลกๆนิดนึงนะครับมีอีเมลด้วยนะนี่ contact ได้ด้วยนะครับก็มีโมเดลเยอะมากนะซึ่งเป็นงานเครื่องกลนะครับ ซึ่งเป็นงานระบบโอ้โหแบบ ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมก็ เข้าไปดูแล้วประทับใจมากนะครับก็เลยเอามานะครับใส่ในโมเดลให้ทุกคนดู นะครับวันนี้เอามาให้ดูนะซึ่งผมได้โหลดไปแล้วนะทั้งหมดเลยนะโมเดลนะครับผมได้โหลดไว้แล้วก็ zip ไว้ด้วยก็แจกไว้ในโพสต์นี้นะครับนะก็สนใจก็ลองไปขอบคุณพี่เขานะครับนะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าผลงานนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับของพี่ก็เป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมขอใช้ extension นะของอิสราเอลนะครับชื่อว่า Flex2 นะตรงเนี้ยนะครับมีคำสั่งที่เรียกว่า component finder นะครับก็ จริง component finder เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วหลายรอบนะครับมันช่วยให้เราสามารถที่จะ organize นะครับจัดการนะครับ library แบบในเครื่องเราได้นะครับเวลาเราจะโหลดไฟล์อะไรเนี่ยทำงานมืออาชีพเนี่ยนะครับบางทีเราต้องการเห็นภาพแล้วก็ลากมาง่ายๆเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูแต่ละตัวนะว่าเป็นยังไงนะครับผมขอแนะนำนะ ตัวนี้ครับ extension ที่ชื่อว่า Product Connect นะครับ Product Connect เนี่ยนะครับ เป็น extension ฟรีนะที่พัฒนาโดยนะครับเพจบ้าน SketchUp ของเราเองนะครับที่เอามาใช้ในการทำงานนะก็จะมีวัสดุ อุปกรณ์ต่างๆที่เรากำลังใช้ลงมานะแต่เบื้องต้นแล้วอยากให้ดูนี้ครับเครื่องมือตัวนี้ บริเวณนี้ครับด้านล่างสุดนะก็จะมีเครื่องมือใช้ในการถอดวัสดุซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราสามารถเอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะดูนะ คือถ้าเรามีอุปกรณ์อยู่แบบนี้เราลากมาวาง นะครับเนี่ยอันนี้แล้วเราอยากรู้วัสดุเลยเนี่ยนะครับเราสามารถจะใส่นะครับ database นะครับในส่วนที่เป็นราคาวัสดุ เข้าไปเลยครับแล้วกดเวลามายกมาวางปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะรู้บอมได้ทันที เห็นไหมครับเนี่ยซึ่งบอมตัวเนี้ยถ้าเราเข้าไปแก้ไขอะไรก็ตาม นะครับ เราก็จะสามารถที่จะอันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ เราก็จะสามารถที่จะนะครับเปลี่ยนแปลงโมเดลเนี่ยได้เลยทันที นั่นหมายคืออะไรถ้าเราทำแบบนี้ครับเราสามารถที่จะแก้ไขโมเดลพร้อมวัสดุเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้เรา นะครับ auto ทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้นะย้ายปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาด้วย ตัว นี่นะครับ ย้ายมาด้วย คร่าวๆคร่าวๆดูแล้วว่าเป็นอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ย้ายตัวนี้มาด้วย อ่ะจำลองว่าผมอ่ะสร้างโมเดลเอง นะครับแล้วก็เพิ่มเข้ามาแบบนี้ ปกตินะครับเราต้องเสียเวลาไปถอดวัสดุใหม่ใช่ไหมไม่ต้องนะครับเราสามารถกด จากฐานข้อมูลเนี่ย ซึ่งทุกองค์กรนะครับผู้รับเหมารายย่อยนะครับท้องถิ่นให้หมดเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะถอดให้หมดเลยนี่สีก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับนี่เหล็กก็เพิ่มขึ้นเราสามารถคลิกดูได้ด้วยว่าอันนี้เหล็กอยู่ตรงไหนนี่ checker plate อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยเหล็กทั้งหมดเนี่ย anchor bolt นี่ครับ อยู่ข้างล่างสุดแล้วก็สี นี่คือหลักการทำงานนะถ้าเราเรียนรู้วิธีการจัดการฐานข้อมูลนะครับซึ่งยุคนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าผู้รับเหมารายย่อยองค์กรใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ มันอยู่ที่เฉือนกันตรงนี้แหละโลกหลังโควิดของเรานะครับคือการจัดการนะครับ Object นะครับจริงๆแล้วผมจะอาจจะเรียกว่า BIM ก็ไม่เชิง BIM นะมันคือการจัดการ Object Model ของเราที่เรามีอยู่นะครับก็ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะในการทำงานนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับวิธีการโหลดก็ง่ายมากเดี๋ยวผมเปิดไปดีกว่าอ๋อ สีผมมากเกินไปผมเซตไว้ให้มัน report น้อยๆนะครับก็ วิธีการนะครับดาวน์โหลดก็เดี๋ยวผมสอนอีกทีดูนะ แล้วก็กด เวลาเรากดตรงนี้ นะครับ คือทุกคนสามารถจะใส่ Data ได้หมดเลยนะครับนะมีวิดีโอสอนคลิปสอนด้วยใช้งานฟรีนะก็กดตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะไปสร้าง Excel แล้วอาจจะชื่อโครงการครับอะไรก็ได้ใส่เข้าไปครับชื่อโครงการเลือกตัวหนังสือ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ถอด BOM ได้เลยครับ BOM 11 BOM 22ปุ๊บ นะครับแล้วก็เสร็จละ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว BOM มาละ ซึ่งมันก็จะจัดหน้าอย่างดีเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างให้ดูว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยทันทีนะครับ แบ่งผลงานอย่างนี้ซึ่งในอดีตเนี่ยต้องมานั่งถอดเองนะครับเนี่ย anchor bolt นะครับ36ตัวสีกี่ตารางเมตรนะครับ steel work checker plate กี่ตารางเมตรนะครับเหล็กนะเนี่ยนะครับอะไรเนี่ย HEA 2-0เนี่ยแล้วก็ U นะครับเนี่ย นะอ่ะโอเคก็ถ้าเรามาใส่แบบเนี้ย นะครับก็จบนะครับแล้วก็เวลาแก้อะไรก็จะเสร็จเลยนะครับ ก็วิธีการโหลดนะเดี๋ยวนะครับก็ไปที่เว็บไซต์ นะครับก็อาจจะลองเอาตัวนี้มานี่ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ นะครับ ตอนนี้กำลังมีกัมพูชานะหน้า Thailand Error โอเคคือเข้าผ่านเว็บดีกว่านะเข้าไปที่ productconnect.com นะครับ product connect ตอนนี้เรา test beta สุดท้ายอยู่นะครับก็จะมีวัสดุเยอะมากนะครับ productconnect.com ก็มาที่สินค้านะครับเลือกสินค้าได้มีอะไรบ้างลองเลือกดูครับก็จะมีประตูหน้าต่าง นะครับนี่กำลังลงให้อยู่นะครับนี่มาช่วย equipment นะครับก็จะมีลองดูนะก็จะมีพวกเนี่ย นะครับให้เราเข้าไปเลือกดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับก็วิธีการดาวน์โหลดปลั๊กอินตรงนี้ครับดาวน์โหลดนะกดที่ดาวน์โหลด แล้วก็คลิกดาวน์โหลดครับ นะครับ ก็เข้าระบบ login ก่อนนะ login เข้ามาก็โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งเหมือน RBZ นะครับ อ่ะโอเค ก็มันจะมีคลิปใช้งานอยู่ใน YouTube ด้วยผมไปดูนะอ่ะมาดูทีละตัวดีกว่าครับ ตัวนี้ครับ โอ้โห แม่ ไม่ธรรมดาเลยอ่ะตัวนี้ครับ เนี่ย ผมว่า น่าจะไปใช้นะ เนี่ย โอ้โห เอาไปดัดแปลงได้เลยนะ ใส่วัสดุราคาเนี่ย ผมถ้าใครเป็นงาน process เนี่ยน่าจะได้ สวัสดีครับ ผมชอบงานนี้อย่างงานอย่างนี้มากนะบางทีเราอาจจะเห็นแต่พวกงานบ้านนะครับ SketchUp เนี่ยไม่ใช่เหมาะกับงานบ้านอย่างเดียว นะครับ เหมาะกับงานพวกนี้ แล้วบางที detail มันเยอะ เวลาลากเข้ามามันก็ช้านั่นเนี่ยผมอยากเห็นตรงนี้นะครับ หลักการแบบนี้ทำงานครับ ก็คือ object based model เหมือนเลโก้ครับ ผมขออธิบายง่ายๆเหมือนเลโก้เราควรจะเปลี่ยนองค์กรนะครับ ให้เป็นแบบนี้ แทนที่จะมานั่งใช้ AutoCAD 2D นะครับ อย่างเดียวนะ วันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็ อยากจะเห็น นะครับ คนไทยทุกคนนะครับ ลองปรับตัว นะ แล้วก็ ยกมาวางปุ๊บประกอบเหมือนเลโก้อะแล้วก็เวลาแก้อะไรปุ๊บเนี่ยวัสดุมันก็จะเปลี่ยน auto ตาม นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปถอดใหม่นะ เวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยนะครับ มันจะได้ไวอ่ะมาดูครับตรงนี้ โอ้โห นี่มัน เนี่ย ไม่ธรรมดานะ ครับอ่ะเราโหลดไปดูกันนะ อุปกรณ์ต่างๆก็เอาไปใช้ดูครับนะ เยอะเยอะเยอะ อ่ะโอเค ผมดึงมาให้ดูก่อน ว่ามันเยอะนะครับ บางไฟล์มันใหญ่มากนะดึงเข้ามาก็ช้า แต่ผมจะสอนวิธีการให้ สอนวิธีการจัดการ Object ให้ นะครับ เดี๋ยวดูนะว่าการจัดการ Object เนี่ยทำยังไง นะครับ เอาวิธี basic ก่อนแล้วกันวันนี้นะ เพราะว่า SketchUp เนี่ยมันเป็น BIM แล้ว แล้วก็หลายคนก็ ยัง basic ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโชว์ คือจะไป advance เกินไปเดี๋ยวจะนะครับปวดหัวแต่ Sketchup เนี่ยมัน easy and fun อ่ะ แล้วมันอยากจะซับซ้อนยังไงก็ทำได้นะ แต่มันเริ่มต้นจาก easy and fun นะครับ อย่างไฟล์เนี่ยใหญ่มากนะ เวลาดึงเข้ามาเนี่ยมันก็จะกิน นะครับทรัพยากรนิดนึง อ๋อ ผมลืมคลิกวาง <laughs> นี่มันมาตั้งนานแล้วล่ะมัวแต่โม้โอ้โห นี่ไฟล์นี่ใหญ่มาก โอ้โห มีโรตารี่อยู่นี่ด้วย นี่คืออะไรเนี่ย พอดีผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องการ นี่มัน อะไร โอ้โห เป๊ะ ละเอียดมาก โอ้โห มันใช้ในการทำให้แห้งหรือเปล่า <laughs> นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เราไปดูนะ ถ้าเราอยากจะได้ object ที่มีอยู่ในนี้ทำยังไงดูนะ ผมเข้าข้างในนี้นะ ตัวนี้นะ อ่ะโอเคดูวิธีการดูด Object ทั้งหมดนะครับที่เราอยากจัดการสมมติว่าเรามีตัวนี้อยู่นะแล้วเราอยากได้ Object นี้นะครับวิธีการคือนะ เราจะต้องนะครับลบตัวอื่นทิ้งไปก่อน อย่างนี้อ่ะทั้งหมดนี่ดีกว่าดูดทีเดียวเลยดีกว่านะผมมาที่คำสั่งนะ component แล้วกดรูปบ้านนะ ตอนนี้ Object ของเรามันจะมีอย่างนี้ถูกไหมผมก็จะระเบิดออก explode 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 แล้วก็ explode คลิกขวา explode นะ แล้วก็คลิกขวา explode จากนั้นมานะครับถ้าเรากลับมาที่ เราเลื่อนไปที่ตัวอื่นก่อนนะแล้วกลับมาอีกทีนะครับรูปบ้านเนี่ย ตอนนี้เราจะมี object ทั้งหมดเพียบเลย นะครับ เนี่ย object ทั้งหมดเพียบเลยซึ่งเราสามารถเซฟเก็บได้ทีละตัว นะครับเราสามารถเซฟเก็บได้ทีละตัวอยากได้ตัวไหนเราก็เซฟเก็บไว้ นะครับอย่างเงี้ยนะแล้วก็เซฟเก็บได้เนี่ยอย่างเงี้ย save as นะคลิกขวา save as แล้วก็เซฟเก็บได้แต่ผมอยากจะโชว์ให้ดูว่าผมเซฟทั้งหมดทีเดียวเลยแล้วค่อยไปคัดกรองทีหลังวิธีการคือกดตัวนี้นะ detail ดูว่า detail นะ save as a local collection แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยสกรีน นะครับ object นี่ หลายคนนะครับไม่รู้วิธีแบบนี้นะจะป้องมารีวิวนะ ทีเดียวจบนะครับอ่ะกด select folder ครับ มันก็จะถ่ายข้อมูลทั้งหมดครับไปลงตรงนั้น นะครับในขณะเดียวกันตอนนี้ถ้าเราไปที่ในส่วนที่เป็นนะครับโฟลเดอร์ นะเราจะเห็น Object ของเราครับขึ้นมาตรงนี้เพียบเลย เห็นไหมครับเนี่ยคือการนะครับจัดการ Object ที่มีอยู่ในโมเดลเรา นะครับซึ่ง เนี่ย มันง่ายครับ เห็นไหมแล้วเราก็ไปคัดเลือกคัดกรองอีกทีหนึ่งว่าจะเอาตัวไหนไว้ เห็นไหมครับว่าโลก มันง่ายครับดังนั้นการทำอะไรพวกนี้บางทีเราก็ใช้ของที่มีอยู่นะครับอย่างผมเนี่ยก็มีแผนของผมอยู่ผมก็เขียน object ผมเองนะครับแต่บางทีบ้านชีวของเราเนี่ยเป็นงานโรงไฟฟ้าพลัง นะครับพลังงานชีวมวลแล้วก็ไบโอแก๊สด้วยนะครับ นะก็พวกโรงไฟฟ้าซึ่งมันเป็นนะครับโน้ตฮาวเฉพาะทางจริงๆผมก็เลย แบบคนบอกเฮ้ยทำไมอาจารย์ป้อมไม่แชร์ผลงานของตัวเองบ้างนะก็บางทีก็พยายามแชร์มาให้นะครับเพราะว่าแต่จริงๆมันเป็นโน้ตฮาวไงนะครับมันเป็นจรรยาบรรณอยู่ของผมเนี่ยถ้าผมแชร์แผ่นทั้งแผ่นออกมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้นะครับ โน้ตฮาวอะไรพวกนี้นะมันซึ่งเป็นธุรกิจนะครับต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานั่นเองเนี่ยผมจึงนะครับแชร์บางส่วนได้อ่ะถ้าใครอยากเห็น database ของผมนะที่ผมเคยแชร์นะให้ไปตรงนี้ครับ จริงๆผมแชร์แล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะอ่ะไปที่นะครับ Product Connect นะครับ Product Connect นะอันนี้ดูนะมาดู Database ของอาจารย์ป้อมนะฮะแอดมินนะครับก็ไปที่สินค้า นะครับ แล้วก็ไปที่แบรนด์แบรนด์เนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้แบรนด์นะแบรนด์นะจะมีตรงนี้ครับ นี่ 3d.com ครับเนี่ยผมแจกให้หมดแล้ว ทุกคนสามารถ เอาไปใช้เลยนะ เดี๋ยววิธีการโหลดผ่านนี้ก็ได้ โหลดผ่าน โหลดผ่าน Product Connect ก็ได้ครับ กดมาที่รูป แบรนด์แล้วไปที่ 3d.com นะ อันนี้คือแต่เดิมอะเรามีเว็บ 3d.com อยู่ แล้วคนมันแน่น 40,000 คนแล้วอะนะครับเราก็เลยทำขึ้นมาตรงนี้นะครับตอนนี้ซึ่งไอ้คลิปวิดีโอต่างๆเดี๋ยวเรากำลังทำให้อยู่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพจทุกคนด้วยนะครับก็ถ้าต้องการอะไรบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับงานละเอียดเนี่ยผมก็แจกไว้ก็ตัวอย่างก็คืองาน อะไรเดียวนี่อันนี้อ่ะงานแพนทางนั้นหนึ่ง ไฟล์มันใหญ่นิดนึงนะมันโหลดนาน นี่ครับ มันก็มาแบบนี้นี่ ก็จะมีเนี่ย ลิงโบเวอร์อะไรเงี้ยนี่อันนี้เป็น frame arrester นะครับอย่างเงี้ย ถ้าใครต้องการดูดก็ดูดตัวนี้ปึ๊บนะดูดว่ามีอะไรบ้างนะก็ดูด ก็ กด purge unused ก่อนนะ ไอ้ตัวเก่ามันเยอะมันค้างอยู่ purge unused กดรูปบ้านนะแล้วก็ purge unused ก่อน ไอ้ตัวที่มันแต่เดิมที่มันมีอยู่อะไล่ออกไปก่อน นะครับ จะได้มาก็เซฟไว้นี่อันนี้เยอะมากเยอะมากนะครับมีอะไรหลายตัวที่ผมอยากให้ทุกคนลองดูนะครับแล้ววันนี้ก็นะครับเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนนะครับลองปรับตัวดูนะเนี่ยนะครับ กลับมารูปบ้านอีกทีหนึ่ง นะนี่ระเบิดไปแล้วนี่ อ๋อโอเคโอเคโอเคผมต้องระเบิดออกก่อนนะ explode ไม่ผมปุ๊บมันก็จะแตกออกมาอย่างนี้ ซึ่งบางอย่างเนี่ย ผม ไม่ได้เป็นกรุ๊ปไว้หรือเปล่า ผมไม่ได้ผมกรุ๊ปไว้หรือเปล่านะ เลือกอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ เนี่ยครับของเพียบเลย เยอะมาก นะครับก็เซฟได้ เซฟเก็บไว้เหมือนเดิม นะครับ โอเคก็มีหลายตัวที่ผมอยากให้ทุกคนลองดูนะครับเยอะมากนะก็จะมีเหล็ก ไฟล์เก่ามันลบทิ้งก่อน ก็จะมีพวกเหล็ก นี่ครับเหล็กนะนี่ ไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ย ไอ้ตัว PVC เผื่อใครอยากเริ่มต้นนะ แต่ไม่อยากอันนี้ PVC นะครับ แล้วก็ HDPE pipe set ไอ้ที่ผมตั้งใจทำให้เลยนะ ปกติไม่มีใครแจกนะ <laughs> เหมือนเป๊ะเลย อันนี้คือจริงๆผมแจกทั้งแผ่นไม่ได้ไง นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ แล้วก็เลยซอยมาให้แล้วกันนะ ก็เข้าไปดูครับเนี่ย นี่เป็นชุดต่อนะครับ ฮะตัวเก่านี่ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่เอา เดี๋ยวปรับโปรไฟล์ก่อน นี่ครับ HDPE set อ่ะ โอ้น้องก็ลงไฟล์ผิดให้โอ้ต้องขออภัยด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูให้ก่อน อันนี้เป็น steel pipe set เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีปัญหาละเดี๋ยวนะ ค้าง ลองเอา steel อ้าว มีปัญหาเฉยเลย กลายเป็นไฟล์เดียวกัน นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้กำลังทดสอบนะเซิร์ฟเวอร์อยู่ เอ๊ะแต่ตัวอื่นดิได้ไหมSCG ก่อน นะน่าเป็น PVC มานะครับเราไปดูลองไปดูมีหลายตัวมีหลายตัวนะครับเราไปดูนะมันมีหลายตัวจริงๆไอ้ตัวนี้ผมเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แผน อ่ะก็ได้นี่ โอเคโอเค เมื่อกี้มันค้างแน่เลย นะครับนี่ มีอะไรกัน ปั๊ม นี่ ก็โอ้ยังมีปัญหาเหมือนเดิม นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมลองแก้ดูก่อนหลายคนลองดูก่อนนะถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับก็จะมา อธิบายเฉยว่าเราควรแบ่ง object เฉยๆอันนี้คือเป็นตัวที่เรากำลัง test beta ให้ทุกคนใช้ฟรีอยู่นะครับอ่ะโอเคก็อย่าลืมนะลองไปจัดการนะครับ object ของเรานะแล้วก็สร้างพวกนี้เดี๋ยวผมทิ้งไฟล์ตรงนี้ไว้ให้นะไอ้พวกนี้ครับสุดยอดมากนะผมบอกเห็นมันคืองานศิลปะนะ ผมอยากเห็นอย่างเงี้ย นะครับบ้านเรือนเนี่ยนะครับงาน BIM เนี่ยมันก็มีแล้วแต่พวกงาน plant process ต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามานะครับมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายองค์กรนะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็ องค์กรมหาชนหลายองค์กรนะครับก็ให้เราเป็นที่ปรึกษานะในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้นะครับ Easy and Fun นะครับลองดูนะสวัสดีครับ